สวัสดีครับพี่น้อง ก่อนบ่ายวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเที่ยงครึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาตั้งเวทีหรือยังครับ วันนี้เดินไกลหน่อยเนาะ วันนี้เดินไกลหน่อย
ไกลแค่ วันนี้แสดงเราแค่
ครับผม จ้าสวัสดีจ้า เอาไม้ออกแน่ มาเลย มาเลย โอ้ยแดด โอ้ย ฮะ
เราคือใจมาอะไรนั่น
ก็ตั้งเวทีแล้วบ่ โอ้ยแดด
บ่เราคือมาบ่คือหมู่เขาแต่หมู่เขาคือมาจากทางที่
อืม เออเออเสร็จ ค่าขนม
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ศรีสะเกษนี่มานี่
ใช่
ศรีสะเกษได้เนาะ
แรกแล้วแม่นบ่
ไปตอนไหนอ่ะ
ลืม
วันแรกๆบ่อ๋อ
แกฟังมา
อ่า โอ้ กำลังตั้งเวทีครับพี่น้องครับ แดดแดดแดด กลางคืนกระหนาวพี่น้องกลางเว้นกระแดดมาสั่น ไปมาแล้วบ่ ไปมาแล้วติ
ไปยัง
ไปมาละติ
บ่
เอานึกว่าไปแล้ว
ข่อยย่างบ่ไหวข่อยปวดขา
แน่ ว่าแต่ข่อยหลาย
เจ้าไปโหลดใส่ก็โหลดได้
เอาก็รถอยู่แถวนี้แหล้ว
อ๋อมันก็โหลดบ่ได้นี่ ข่อยเห็นคลิปเจ้าเด้งมาแล้วก็น้องเบี้ย
เออ
เจ้าว่าคลิปข่อยบ่ทันแล้วอยู่นี่
ตั้งแต่มาหั่น
แม่น
เอออย่าว่าเถอะ เพิ่นขายหยังน้อน่ะ เบน ขายอะไรอ่ะ นี่
หน้างาน
บ่เพิ่นมาขายหยังเพิ่นบอกให้ขายของหลังเวทีเด้
โอ้ยนี่ย่างมานี่
เออ พุ่นน่ะ
มันขึ้นไปนอนอยู่ใต้ท้องรถข่อย ใต้ต้นก็ยัง
เออ เขาทำงานแต่กลางคืนบ่ พุ่นพ่อแม่ลูกลูกย่างนำก้นเดี๋ยว
ฮะ
ลูกย่างนำก้นเต็มบ่บ่บ่ ไปเลยลูกน้อยๆเออ
มันป้อน
ถ้าขายของขายข้างหน้าเลยนะครับ
ไปข้างหลัง
ไม่ให้ไม่ให้ขายหลังเวทีนะครับ
มาไปก็เอื้อตัวเพิ่นเนี่ยเอื้อตัวครอบครัวขอบคุณครับ
ครับ โอ้โหโทษอ่าขายของให้ขายข้างหน้าไม่ได้ขายหลังเวทีนะครับ ขายอะไร ขายเสือโอ้ยเดี๋ยวขายหมดเนาะ
นู่นเลยไปนอนนู่นเลย
โอ้
ครับ
นอนโรงเรียนนู่น
อ่าอ่าขอให้ขายได้ขายดี
เออ พาลูกน้องกำลังเดิน
นี่เพิ่นน่ะ โอ้ยขมอด
ลงต้องเสียได้บ่
แต่เห็นรถใหม่เนี่ยผมหาหาหมูเลยขมอดเนี่ย
เออเป็นยังไง
จาก แต่ขี่รถคันแดงเนี่ยผมมาหาหมูเลย
สิพาไปกราบสิพาไปนอนอยู่ห้องแอร์ ที่หลวงปู่เพิ่นจะดี
เจ้าน่ะสิไปนอน
เนี่ย
โอ้ยขายอะไรเนาะ พยุทธ์บอกเพิ่นในพยุทธ์เพิ่นบอกให้ขายขายของ
เดี๋ยวมันมาอันนี้แม่ตัวแม่ก็
ในร้าน อันนี้แม่อันนี้เมื่อกี้พ่อเด้
เออ
ไปน่ะพ่อ บอกแม่
เพิ่นบ่ให้มาขายของหลังห้านเลยครับ
เพิ่นให้ขายทั้งหน้านะครับไปติดต่อ
ให้ขายทั้งหน้าไปติดต่อทางเจ้าภาพ
ไปติดต่อคณะกรรมการเพิ่นเด้อ
กรรมการ
ได้เลย ติดต่อไว้แล้ว ติดต่อไว้แล้ว
ขายอะไรนี่
ร้านค้าทั้งหมดนี่คือประมูลไว้หมดแล้วครับ
ขายอะไรนี่
อืมไม่ขายอะไรเนี่ย
ขายขำ
คือบ่ห่วง
โอ้
บ่ห่วงลูกเต้าเนาะไปเนาะ
พ่อแม่ลูก
แม่ ย่างแต่นี่สิฮอดง่ายบ่เนี่ย
พ่อแม่ลูก คือพาเราไปไกลแท้คือบ่นอแถวนี่นี่นี่
เฮ้ย เรียกมันนอนยังครับยังไม่นอนบอกว่าขยับรถมาปิดไฟนี้ด้วย มันได้ยินเสียงไหม
ผู้ใด
เสียง
น้ำไหมครับน้ำไหมครับ
ผมน่ะซ้ายน่ะเด้อผมน่ะ สวัสดีค่ะน้องย่าวจ้า
ยาวยังสิเนี่ย ยังคือวะ หอดง่ายบ่เนาะนี่เนาะแต่ว่านี่เด้ไปเรียนแข่งขันกับกระต่ายชนะนี่
มือ มือสอง บ่
เออ ไปที่น่ะ
มือสองร้อยโลหนึ่งบ่ไกล
อันนี้พี่กับน้องยางน้ำก้นกันเลยนี่
<laughs> สาม เออมาสาม
ไปไหนมันไม่ฮะ
โอ้
เราไปใส่ดิ
แกเดินถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่
ผู้ใด
แค่คู่เนี่ย รถยืมรถแล้วสิ กุญแจเสียบอยู่นี่ว่าเสียบที่ไปเลยแล้วบอกให้เรา
เราไม่ได้เอากุญแจเสียที่แหละ
เราเหมือนงานถ่ายคลิปที่แล้ว
เราหาเอาใหม่ใส่คุรี่โทรหาเรา
เราอย่างอยู่แถวนี้
เบอร์แล้วบอ
แล้วแล้วแล้วก็ว่าเราไปซื้อไปตู้มาให้บ่แม่นติ
ซื้อมาแล้ว โทรได้พ่อโทรได้
บ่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 มีเบอร์เราครับ
รถบ่ได้นี่
นี่แหละรถเดี๋ยวรอ
เรากุญแจกับแก
เจ้าของรถก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความทางใดบ่ได้เป็นยังไงเจ้าเบิ่งลูกเจ้าด้วยเลย
เฮ้ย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 
รถที่บ่เดียวเห็นเด้โอ้ย
เฮ้ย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  ดิ้งลูกดิ้ง
ขายได้ไหมครับ
โอ้เครื่องเสียงคือดังดีแท้ เครื่องเสียงคือดังดีแท้เปิดดังๆแน่ เปิดดังๆแน่ เปิด เปิด เปิดดังดีแท้ ไปออกให้คอยแน่คอยมากแล้วล่ะเครื่องเสียงนี่ดังดีครับ เออ ดังดีคักไหม
เอามาแล้วเอามาฝากไว้ประแดกน้องหน่อยลูกใต้ท้องหา
เปิด อ่ะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ